หลายๆคนคงจะสงสัยกันแล้วใช่ไหมครับว่าการออกกำลังกายนั้นมีกี่ประเภทกันแน่
เฮ้ยดาวปกติเวลาไปออกกำลังกายดาวทานอาหารก่อนไปไหมอะ
ทานสิ ไม่งั้นก็ออกไม่ค่อยไหวอะถ้าอยากออกหนักๆ
เนี่ยเมื่อก่อนอะเราอะคิดว่าถ้าเรากินก่อนออกไปออกกำลังกายบ่อยๆอะจะทำให้เราจุกแล้วก็แบบออกกำลังกายไม่ไหวแต่ปรากฏว่าพอเราไปออกอะเราออกได้แป๊บเดียวเราก็เหนื่อยแล้วอะ
เนี่ยแสดงว่าอาจจะยังกินไม่ถูกต้องเวลามันอาจจะกระชั้นชิดเกินไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะจริงๆมันก็มีเวลาของมันนะพออาหารจะย่อยอะไรอย่างเงี้ยถ้าเรากินเข้าไปเร็วเกินไปไปเล่นมันก็ต้องจุกอยู่แล้ว
อืมถึงว่า
ใช่ปะอืม
แล้วก็ก่อนหน้าเนี้ยเราก็สงสัยด้วยนะว่าก่อนออกกำลังกายหลังออกกำลังกายเนี่ยเราต้องทานอาหารแตกต่างแล้วก็ประเภทเนี่ยมันต่างกันหรือเปล่าแล้วก็
ใช่
เวลาเราอยากจะไปออกกำลังกายแบบวันเนี้ยจะเป็นแบบ cardio ออกกำลังกายเผาผลาญอย่างเงี้ยต้องทานอะไรแล้วก็ถ้าเราอยากจะสร้างกล้ามเนื้อออกกำลังกายแบบ weight training หนักๆเงี้ยเราต้องทานอะไรบ้างเมื่อก่อนเนี่ยเราคิดว่ามันไม่ต่างกันเลยนะ
อืม อันนี้ก็เป็นประเด็นที่คนกำลังสนใจอยู่ตอนนี้จริงๆถามว่ามันต่างกันมากไหมอ่ะหลักการจริงมันไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่นะน้อยคือมันขึ้นกับว่าเราต้องการจุดประสงค์เราต้องการอะไรเช่นสมมุติเราอยากไปเพิ่มกล้ามเงี้ยอาหารที่เราควรจะกินก่อนกับหลังก็ควรจะเน้นไปทางโปรตีนมากกว่าส่วนถ้าเป็นอยากออกกำลังกายแบบ
อืม อืม
cardio แล้วก็อาจจะต้องไปเน้นอีกอย่างหนึ่งแค่ปริมาณสัดส่วนมันต่างกันแค่นั้นเอง
อืมอย่างงี้ อย่างเงี้ยก่อนเราจะไปออกกำลังกายแล้วควรจะมีความรู้ในการทานอาหารก่อนแล้วก็หลังออกกำลังกายให้มากกว่านี้นะ
ใช่ไม่งั้นกินแล้วก็อาจจะอ้วนเหมือนเดิม
<chuckles>
<laughs> แถมไม่ได้ออกกำลังด้วยนะ
เออก็จริง <chuckles>
ส่วนใหญ่เราอาจจะแบ่งง่ายๆเป็นสามประเภทก็ได้การออกกำลังกายนะคะก็ประกอบไปด้วยการ weight exercise หรือการเพิ่ม strengthening ของตัว muscle exercise นะคะสองก็คือเป็นเรื่องของ cardio exercise ยกตัวอย่างเช่นการวิ่งการปั่นจักรยานหรือว่า aerobic exercise อันนี้ก็เป็น cardio exercise ค่ะค่ะสุดท้ายก็คือ circuit training circuit training เนี่ยก็คือการผสมผสานระหว่าง weight training กับ cardio exercise จุดประสงค์ของการทำ circuit training เนี่ยเพื่อให้ได้ควบคู่กันระหว่างหัวใจและหลอดเลือดด้วยบวกกับการไม่สลายกล้ามเนื้อออกไปด้วยค่ะ
แล้วจำเป็นแค่ไหนครับที่เราเนี่ยจะต้องทานอะไรก่อนออกกำลังกาย
ก่อนออกกำลังกายนะคะวัตถุประสงค์ในการที่เราทานอาหารเนี่ยเพื่อเป็นพลังงานนะคะในระหว่างการออกกำลังกายไม่ให้เราไม่ให้เราเนี่ยเหนื่อยในระหว่างออกกำลังกายแล้วก็ทำให้เราทนแล้วก็ออกกำลังกายได้นานมากขึ้นค่ะสองเนี่ยก็เพื่อที่เราจะไม่สลายกล้ามเนื้อนะคะออกมาเป็นพลังงานแทนแทนที่จะได้สร้างกล้ามเนื้อเนี่ยคราวนี้ก็กลายเป็นผอมลงอย่างเดียว
เรามาดูกันที่อันแรกก่อนก็คือ weight training exercise ซึ่งปัจจุบันก็เป็นที่ฮิตกันมากนะคะ weight training คืออะไรก็คือการออกกำลังกายที่เสริมสร้างกล้ามเนื้อให้รูปร่างของเราเนี่ยดูดีแล้วก็สุขภาพดีมากขึ้นนะคะอาหารที่เราควรจะเน้นเนี่ยก็คือเรื่องของโปรตีนเนื่องจากเราต้องการไปเสริมสร้างกล้ามเนื้อซึ่งมีส่วนประกอบของโปรตีนเป็นหลักนะคะเอ่ออาหารที่ควรจะทานก็ประกอบไปด้วยโปรตีนบวกกับคาร์โบไฮเดรตแต่ว่าจำนวนของโปรตีนเนี่ยก็ต้องเน้นเยอะกว่าอย่างน้อยประมาณ เจ็ดสิบ ห้าถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เวลาที่ทานก่อนที่จะเริ่มไป weight เนี่ยก็สำคัญเหมือนกันนะคะ ถ้าเราทานเร็วเกินไปแล้วเรารีบไป weight เนี่ยมันก็อาหารยังไม่ทันจะย่อยสลายนะคะ เราก็ไปออกกำลังกายอาจจะทำให้เราจุก แล้วก็เหนื่อยง่าย อาหารไม่ย่อย แล้วก็ทำให้ weight ได้น้อยลง แถมอาจจะอ้วนขึ้นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องทานก่อนอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง เพื่อรอเวลาให้อาหารย่อยนิดนึง
แล้วถ้าเราพร้อมจะไปเล่นเวทแล้วล่ะ ควรจะทานอะไรดีล่ะครับ
ในส่วนก่อนออกกำลังกายนะคะ กลุ่มที่เราจะทานเป็นพวกคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนเนี่ยส่วนมากเนี่ยเราก็จะใช้ในการออกกำลังกายประเภทที่เป็น weight training หรือการสร้างกล้ามเนื้อเยอะๆนะคะ คาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนคืออะไร คาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนเนี่ยก็คือคาร์โบไฮเดรตที่ย่อยสลายยากนะคะ ร่างกายเนี่ยสามารถค่อยๆดูดซึมได้ในระหว่างการออกกำลังกาย ก็จะแนะนำเป็นพวกข้าวกล้องค่ะ ข้าวไม่ขัดสีนะคะ หรือว่าจะเป็นขนมปังที่เป็นขนมปังโฮลวีตแทนขนมปังขาวนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นพวก whole grain ค่ะ พวกธัญพืชอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในการออกกำลังกายประเภท weight training หรือการสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยนะคะ เราจึงต้องการคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนก่อนออกกำลังกายค่ะ
ค่ะมาดูการออกกำลังกายชนิดที่สองกันบ้างนะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็เป็นที่ค่อนข้างฮิตมากขึ้นนะคะ คนสนใจการออกกำลังกายมากขึ้น ก็คือเรื่องของ cardio exercise cardio exercise ยกตัวอย่างเช่น การวิ่งจ็อกกิ้ง การปั่นจักรยาน การเต้นแอโรบิก อันนี้ก็เป็น cardio exercise ทั้งหมด ผลที่ดีก็คือมันจะดีต่อระบบหัวใจแล้วก็หลอดเลือดนะคะทีนี้อาหารที่เราเลือกเนี่ยมันแตกต่างกับ weight training exercise ยังไง จริงๆส่วนประกอบของอาหารเนี่ยก็ยังเน้นไปที่โปรตีนกับคาร์โบไฮเดรตอยู่ดี แต่ว่าเนื่องจากการที่เราออกกำลังกายแบบ cardio exercise เนี่ยเป็นการเผาผลาญไกลโคเจนในร่างกายด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นอาหารที่ควรทานก็อาจจะต้องโฟกัสที่คาร์โบไฮเดรตมากขึ้นกว่า weight training exercise นะคะ โดยที่สัดส่วนระหว่างคาร์โบไฮเดรตกับโปรตีนเนี่ยยังไงก็ตามเราก็อาจจะยังเน้นไปที่โปรตีน ถ้าเราอยากจะลดความอ้วนนะคะ แต่คาร์โบไฮเดรตก็ต้องเพิ่มขึ้นแล้วแต่สัดส่วนของแต่ละคนค่ะ แต่ว่าที่สำคัญก็คือ หนึ่ง เวลาที่ต้องทานก็คือ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงก่อนจะไปออกกำลังกาย สอง ก็คือน้ำเนี่ยต้องทานให้พอก่อนที่จะไปออกกำลังกายนะคะ มาดูตัวอย่างคาร์โบไฮเดรตที่ย่อยง่ายก่อนไปออกกำลังกายชนิด cardio หรือว่า circuit training กันบ้างนะคะที่หาได้ทั่วไปแล้วก็ราคาไม่แพงกินได้ง่ายแล้วก็อร่อยด้วยยกตัวอย่างเช่นผลไม้ที่เห็นอยู่ตามทั่วไปค่ะ ก็เราคงนึกถึงกล้วยเป็นอย่างแรกเท่าที่รู้ๆกัน คือกล้วยเนี่ยมีประโยชน์มีคาร์โบไฮเดรตสูงให้พลังงานสูง นอกจากนั้นก็ยังมีวิตามิน วิตามิน เอ มีเกลือแร่ต่างๆ โพแทสเซียม มีฟอสฟอรัสด้วยค่ะ ก็ได้ประโยชน์มาก ผลไม้ชนิดอื่นๆ นอกจากกล้วยก็อาจจะยังมีพวกมะม่วง มะม่วงสุก มีฝรั่งอะไรเงี้ยก็ทานได้ค่ะ ก่อนจะไปออกกำลังกาย ให้พลังงานแล้วก็ย่อยง่ายเหมือนกันค่ะ
แล้วเครื่องดื่มประเภทกาแฟล่ะ ที่เขาบอกกันว่าควรกินก่อนออกกำลังกายเนี่ย จริงไหม
มาดูกันที่เรื่องของกาแฟนะคะ ถามว่ากาแฟเนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงในการออกกำลังกายมันเกี่ยวกันด้วยเหรอ คือกาแฟเนี่ยมันมีส่วนผสมของคาเฟอีนใช่ไหมคะ เออจะทำให้เรามีพลังงานมากขึ้น เพราะฉะนั้นการที่เราทานกาแฟก่อนไปออกกำลังกายเนี่ยอาจจะช่วยให้เรามีแรงเพิ่มขึ้นออกกำลังกายได้เยอะขึ้นด้วย
เอ แล้วเราควรจะทานกาแฟแบบไหนดีล่ะครับ
แต่ว่าชนิดของกาแฟเนี่ยเราก็ต้องมาพิจารณานิดนึงนะคะว่าส่วนผสมมันมีอะไรบ้าง ถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราก็ควรจะเลือกทานกาแฟดำ เช่นเอสเปรสโซ่หรือว่าอเมริกาโน่เป็นต้นนะคะ
ในระหว่างการออกกำลังกาย เราสามารถทานอะไรได้บ้างครับคุณหมอ
ในระหว่างออกกำลังกายนะคะ เราอาจจะทานอะไรเสริมได้นะคะ ในระหว่างออกกำลังกาย แต่ว่าไม่ใช่ทุกครั้งที่เราออกกำลังกายเนี่ยจำเป็นจะต้องทานทุกครั้งนะคะ เราจะต้องดูว่าหนึ่งเนี่ยถ้าเราจะต้องทานระหว่างออกกำลังกายเนี่ยเราจะต้องออกกำลังกายหนักแล้วก็นานพอนะคะสองเราต้องการสร้างกล้ามเนื้ออย่างมากเนี่ยเราอาจจะทานระหว่างออกกำลังกายร่วมด้วยได้นะคะกับสามเนี่ยถ้าเกิดว่าก่อนที่เราจะมาออกกำลังกายเนี่ยเรารีบมากแล้วเราไม่ได้ทานอะไรมาเลยเนี่ยระหว่างออกกำลังกายเนี่ยเราก็อาจจะทานเพิ่มหรือก็เสริมได้ค่ะ แล้วก็สิ่งที่แนะนำนะคะในระหว่างออกกำลังกายเนี่ยเอ่อเราก็แนะนำว่าอาจจะทานเป็นพวกเวย์ค่ะผสมกับนม แล้วก็มาทานระหว่างออกกำลังกายจิบไปเรื่อยๆได้นะคะ หรือว่าถ้าเราออกกำลังกายเป็น cardio เยอะเนี่ยเราเสียน้ำแล้วก็เกลือแร่เยอะเราก็จะกินเป็นพวกน้ำเกลือแร่ได้ แต่ต้องระวังน้ำตาลด้วยนะคะ เพราะว่าน้ำเกลือแร่เนี่ยน้ำตาลค่อนข้างสูง
น้ำเกลือแร่เราก็แนะนำให้ทานนะคะ เอ่อ โดยที่ปริมาณอาจจะต้องดูที่ฉลากด้วยว่าแต่ละยี่ห้อเนี่ยมันมีส่วนประกอบแตกต่างกันไป ก็พิจารณาเอาในแต่ละยี่ห้อแล้วกันค่ะ
แต่ถ้าเราออกกำลังกายไม่ได้มากหรือว่าไม่ได้นานพอไม่ได้หนักมากเนี่ยก็เราอาจจะทานเป็นแค่น้ำเปล่าเพื่อชดเชยการสูญเสียน้ำของร่างกายก็พอค่ะ